วัฒนธรรมของเราเนี่ยมีความเรียว มีความจริง มีความที่มีประวัติยาวนาน ทำให้ทั่วโลกเนี่ยมีความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร เรื่องของกีฬา สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยค่ะ แต่เราจะไม่ได้แค่ภูมิใจว่าเรามีวัฒนธรรมที่ดี แต่เราทำเราจะเอาวัฒนธรรมเหล่านั้น เอาซอฟต์พาวเวอร์เหล่านั้นมาเปลี่ยนให้เป็นเศรษฐกิจของประเทศ รวบรวมให้เป็นหมวดหมู่มากยิ่งขึ้น ขายได้ง่ายขึ้น ทำให้คนเข้าใจเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องตั้งใจที่จะมุ่งเน้นทำค่ะ แล้วก็ในปีที่ผ่านมานะคะ นโยบายของซอฟต์พาวเวอร์เองนะคะ ของไทยก็เดินหน้าอย่างมีทิศทางมากขึ้น ทราบกันอยู่แล้ววัฒนธรรมเรามากมาย คนเก่งๆในหลายอุตสาหกรรมมีอยู่มากมาย เราจึง grouping คนเหล่านั้นให้อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อทำให้เอกชนแล้วก็รัฐเนี่ยได้ทำงานร่วมกันค่ะ
ก่อนอื่นเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย นั่นก็คือว่าความไม่สามัคคี ความอิจฉาริษยา ถ้าเราอยู่ด้วยความสามัคคีกันไม่อิจฉาริษยากันและเกื้อกูลกันเนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์คือพลังมหาศาล พลังมากกว่าฮาร์ดพาวเวอร์เยอะ
ครับ
นั่นก็คือว่าเราหนึ่งนิสัยคนไทยเนี่ยเรามี artisticity สูง มี creativity สูง มี aesthetic สูง สิ่งเหล่านี้มันรวมกันแล้ว แล้วเรามี culture ที่ดี สิ่งเหล่านี้เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย มันจะสามารถสร้างพลังของ ซอฟต์พาวเวอร์ได้ในหลากหลายสาขา
ครับ
หลากหลายหลากหลายทางช่องทาง แล้วมันคือช่องทางทำมาหาเงินทั้งนั้น แล้วโลกต่อไปนี้ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างไร มันก็หนีคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้ มันหนีไม่ได้ Creative Economy มันยังใช้ได้ในโลกนี้นะครับ ทุกอย่างคนเรามันก็มันมันมันไม่ไม่ทิ้งรากเหง้าเดิมๆแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นของเรามีของดีอยู่แล้ว เรามีคนไทยซึ่งมีสายเลือดอยู่ในพวกนี้อยู่แล้ว ต้องเอามาใช้ให้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ แต่สำคัญคือว่าพอสร้างกันขึ้นมา พอคนนั้นเริ่มจะโตคนนี้ก็อิจฉากันก็อะไร ไอ้ตรงเนี้ยต้องทิ้งทิ้งไว้บ้าง นะครับเข้าวัดหน่อย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์นะคะอยู่ด้วยกันกับดิฉันศลิลนาภู่เอี่ยมทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์และ พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันค่ะวันนี้ชวนหยิบคำว่า Soft Power มาพูดคุยกันสักหน่อยนะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีงาน Splash Soft Power Forum มีสองอดีตนายกแล้วก็หนึ่งนายกปัจจุบันขึ้นไปแสดงวิสัยทัศน์เป็นองค์ปาฐกนะคะคือเรื่อง Soft Power เนี่ยเราได้ยินได้ฟังกันมาตลอดระยะเวลาที่มีการพูดถึงเนี่ยนะคะไม่ว่าจะจากนักการเมืองหรือว่าจากภาคส่วนใดก็ตามแต่ว่าไอ้ความหมายจริงๆของ Soft Power จริงๆแล้วคืออะไรแล้วที่ทั้งสามท่านไปเป็นองค์ปาฐกไปแสดงวิสัยทัศน์นั้นมันจะใช่หนทางที่จะผลักดันให้เรื่องนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรถ้าย้อนไปดูในโพสต์ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑาท่านมีการโพสต์ถึงสิ่งที่ทั้งสามท่านไปแสดงวิสัยทัศน์เอาไว้นะคะบอกว่าดูก็รู้ว่าการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยพอจะมองออกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนั้นจะมีประสิทธิภาพเพียงใดและแต่ละคนไม่ได้เข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์วันนี้เรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑานะคะนักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสารอาจารย์มาพูดคุยกันแล้วที่นี่สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
ค่ะอาจารย์อาจารย์สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
คิดถึงอาจารย์นะคะวันนี้ก็เลยต้องเชิญมาเพราะเห็นโพสต์ของอาจารย์แล้วก็นึกถึงคำว่าซอฟต์พาวเวอร์คือเราพูดกันถึงเยอะจนไม่รู้ว่าตกลงมันคืออะไรอย่างไรอันนู้นก็ซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์อาจารย์ประกอบกับที่ทั้งอดีตนายกและนายกปัจจุบันไปแสดงวิสัยทัศน์ด้วยอาจารย์จริงๆแล้วมันคืออะไรคะซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านี่ค่ะ
คือที่พี่หงุดหงิดเนี่ย เพราะว่าเขาชอบมองซอฟต์พาวเวอร์เป็นสิ่งของ
อืม อ่าเป็น asset เงี้ยเหรอคะอาจารย์
แต่ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่สิ่งของ
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์เป็นยุทธศาสตร์
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้าจะมีคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็มีฮาร์ดพาวเวอร์
อืม
นะครับ ก็เป็นยุทธศาสตร์ในการที่จะทำให้ชาติอื่นเนี่ยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตามที่ชาติเราต้องการ
ค่ะ
อ่าในสมัยก่อนเขาใช้
อืม
hard power ก็คือสงคราม
ค่ะ อืม
และเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
เช่น บอยคอตไม่ขายสินค้าไม่ทำการค้าขายด้วยขึ้นกำแพงภาษีอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
มันมีลักษณะของการบีบบังคับ
อืมค่ะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เรียกว่า hard power
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยดรนายของ Harvard เขาก็มองว่า เฮ้ย มันหมดยุคหมดสมัยแล้ว เราอยากให้ใครทำอะไรให้กับเราเนี่ย เราไม่ควรจะไปบังคับเขาด้วยสงคราม เราไม่ควรจะไปบังคับเขาด้วยวิธีการทางด้านเศรษฐกิจ เราหันมาใช้ซอฟต์พาวเวอร์ดีกว่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหันมาใช้ซอฟต์พาวเวอร์ก็ว่าหันมาใช้ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ต้องพูดอย่างนี้
ยุทธศาสตร์ อืม
อ่าซึ่งคำว่ายุทธศาสตร์แปลว่าจะทำอย่างไร
ค่ะ
ให้เราบรรลุผลตามที่เราต้องการ
อืม
อ่าซึ่งวิธีการนั้นเนี่ยมันก็มีสามขั้นตอน
ค่ะอาจารย์
ขั้นตอนที่หนึ่งจะทำยังไงให้เขารู้เรื่องที่เป็นดีเป็นสิ่งดีของเรา
อืม
สองจะทำอย่างไรให้เขาชอบสิ่งที่เราดี
ค่ะ
สามจะทำอย่างไรให้คือมีพฤติกรรมตามที่เราต้องการ
ค่ะ
มาซื้อมาเที่ยวมาใช้บริการมาร่วมอะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นคือเราดำเนินยุทธศาสตร์ดังกล่าวนั้น
มาเที่ยว อืม
ซึ่งในการดำเนินยุทธศาสตร์ดังกล่าวนั้นเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็น propaganda without propaganda
อืม
แปลว่าเป็นการทำการโฆษณาชวนเชื่อที่ดูไม่ออกว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ
ค่ะ ให้มันเป็นธรรมชาติไปอย่างเงี้ยนะอาจารย์
แปลว่าทำกัน
อืม
ได้ทำกันอย่างแยบยล
ค่ะ
ไม่โฉงฉาง
ค่ะ โอ้โฮ งั้นถ้าไม่โฉ่งฉ่าง
ไม่มานั่งประกาศว่า
ค่ะ
คือไม่ไม่มานั่งประกาศ
ของเราไม่ได้เลยนะอาจารย์ <chuckles>
ไม่มานั่งประกาศจะทำนั่นทำนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่
ค่ะ อา
ทีนี้เมื่อเราจะดำเนินยุทธศาสตร์มันเหมือนเราจะดำเนินขายของอะเนาะ
ค่ะอาจารย์
เราก็ต้องมีสินค้าจะขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมดร.นายเขาก็พูดว่าไอ้สินค้าที่เราจะใช้ในการทำยุทธศาสตร์ในตอนแรกเขาพูดถึงสามสิ่ง
อืม
วัฒนธรรม
ค่ะ
อุดมการณ์ทางด้านการเมือง
อืม
ว่าเราเนี่ยมีระบอบการเมืองแบบไหนอย่างไรเรามีโครงสร้างอำนาจอย่างไร
ค่ะ
อันที่สามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
ที่จะให้คนเขาอยากคบหาสมาคมกับเรา
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนี้แล้วเนี่ยก็มีคนพยายามมองว่าเออถ้าเราจะทำยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ให้คนรู้จักเราให้คนชอบเราให้คนทำที่เราต้องการเราไม่ได้มีแค่สามสิ่งอย่างที่ดร.นายพูดมันมีหลายอย่างนะ
ค่ะอาจารย์
ก็มีอย่างเช่นวัฒนธรรมเนี่ยยังคงดำรงอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
อุดมการณ์ทางการเมืองก็ยังอยู่นะคะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ยังอยู่นะแต่มันมีเรื่องเพิ่มขึ้นมาประวัติศาสตร์ค่ะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
ความงามธรรมชาติ
อืม
นะคะชาติพันธุ์ค่ะ
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้ สามารถใช้เป็น asset หรือ capital
อืม
เป็นสินทรัพย์หรือเป็นทุน
ค่ะ
ที่จะเป็นเนื้อหาสาระในการดำเนินยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
แต่ไม่ใช่หยิบอะไรขึ้นมา ไอ้นี่ซอฟต์พาวเวอร์ ไอ้นี่ซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าจะพูดให้ถูกต้อง ไอ้นี่เป็นหนึ่งสินทรัพย์ที่สามารถเอาไปใช้ในยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ไอ้นี่เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่เราสามารถเอาไปใช้ในการทำยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
อา
ถ้าพูดอย่างนี้มันจะถูกต้อง
อา มันต้องมียุทธศาสตร์ คือวิธีที่จะทำให้
ใช่
คนรู้จักมาใช้บริการ อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ อา ชอบด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันต้องไปสู่
อ่า
International
อย่างวัฒนธรรมก็มีหลายมิติถูกไหม
ค่ะ
วิถีชีวิต
อืม
ความเชื่อ
ค่ะ
ขนบธรรมเนียมประเพณี งานเทศกาล อาหาร เสื้อผ้าอาภรณ์ การแสดงทางวัฒนธรรมใช่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เรามีโขนเป็นทุน
อืม
ที่สามารถทำให้คนมาสนใจการแสดงของเรา
ค่ะ
นะ เรามีอังกะลุง เรามีสล้อซอซึง เรามีปี่พาทย์ที่จะทำให้คนมาสนใจดนตรีเรา
ค่ะ
เรามีฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนม่านมุ้ยเชียงตา เรามีโปงลางเรามีหมอลำ
อืม
เรามีอะไรต่างๆ อันเนี้ย
ค่ะ
เป็นทุนทางด้านการแสดงทางวัฒนธรรม
อา
เรามีอาหารการกิน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามีงานเทศกาลที่โด่งดังไปทั่วโลก นะ แล้วตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็พยายามจะผลักดันอีกหลายอย่าง
ค่ะ
เรามีขนบธรรมเนียมประเพณี เช่นการแต่งงาน เช่นการบวชนาค
อืม ค่ะ
การแห่ลูกแก้วแม่ฮ่องสอน นะ เรามีธรรมชาติ เรามีหาดทราย เรามีทะเล เรามีแม่น้ำ เรามีลำธาร เรามีภูเขา เรามีถ้ำ เรามีชาติพันธุ์
ค่ะ
เยอะแยะมากมาย เรามีชาวเขาที่ทางเหนือที่มีวิถีชีวิตที่น่าสนใจ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า capital หรือ asset
ค่ะ
หรือทุน ที่เราจะนำมาใช้ในการวางยุทธศาสตร์
อืม
soft power
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาทีนี้ยุทธศาสตร์มีอะไรบ้างล่ะ
อืม
นะครับ ตอนนี้ที่นิยมมากที่สุด ก็คือ creative work
ค่ะ ทำเป็นคอนเทนต์
งานสร้างสรรค์
เงี้ยเหรอคะ? อืม
งานสร้างสรรค์ได้แก่หนัง
ค่ะ
ละคร ซีรีส์ สารคดี บทความต่างๆ ข้อเสนอต่างๆที่ปรากฏในพื้นที่ดิจิทัลนะคะการจัดอีเวนต์
ค่ะ
การจัดงานนิทรรศการ การจัดงานมหกรรม การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับต่างประเทศทั้งหมดเหล่านี้คือยุทธศาสตร์
อืม
ซึ่งหมายความว่าเราจะทำยังไงเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์คือเราจะทำยังไง
How อา
ให้ asset ที่เรามีเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
ให้ asset ที่เรามีเป็นที่ชื่นชอบ
ค่ะ
ให้ asset ที่เรามีคนอยากจะมาพบอยากจะมาเจออยากจะมาร่วมอยากจะมากินอยากจะมาใช้อยากจะมาเห็นอยากจะมาดู
อืม อืม
มันก็คือ เค เอ พี ค่ะ
ค่ะ
Knowledge Attitude and Behavior
อา
and Practice
ค่ะอาจารย์
คือเขารู้
อา ค่ะ
รู้แล้วชอบชอบแล้วเลยทำ
ค่ะ อ๋อ คืออดนึกถึงตอนที่ เอ่อ นักท่องเที่ยวไปต่อคิวดูหมูเด้ง อย่างเงี้ยอาจารย์ วิธีที่สวนสัตว์ใช้โพรโมต
อ่า
อย่างเงี้ย อัน อันเนี้ย อย่างงี้เรียกว่าเป็นไหมคะอาจารย์ ถูกไหม เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม?
คือหมูเด้งเป็น asset หมูเด้งเป็น asset
อาใช่ หมูเด้งเป็น asset
แต่การที่เขาใช้พื้นที่ในโซเชียลมีเดีย
อา
เขาจัดงานนะคะเป็นยุทธศาสตร์
ค่ะ อืม ต้องมองให้เป็นยุทธศาสตร์ ตอนเนี้ยอาจารย์
คือถ้าเมื่อไหร่
ค่ะ
เมื่อไหร่เนี่ยเราหยิบสิ่งของขึ้นมาเราหยิบเรื่องราวต่างๆขึ้นมาแล้วบอกนี่คือซอฟต์พาวเวอร์นี่คือซอฟต์พาวเวอร์เราผิดแล้ว
อ๋อ ต้องมองให้เป็นยุทธศาสตร์ คืออย่างที่รัฐบาลมองอยู่ตอนนี้มัน มันมีภาพหนึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ ดิฉันเห็นแล้วก็ <chuckles> วันนั้นก็ตกใจ ที่รัฐมนตรีใส่กางเกงช้างแล้วมายืนแล้วแบบมันไม่ได้ชวน ซื้อเลยอะทั้ง
So far, our experience is amazing.
ท่อน คือท่อนบนก็ไม่แมตช์กับท่อน
It's so great.
ล่างเลย มัน กลาย
And especially
อ่ะ
เป็นตลก
people are so
โอเค
ขบขันอย่างเงี้ย
happy,
อาจารย์อืม
they smile
ดีแล้วที่เอพูด มาพี่จะได้ไม่ลืมที่จะพูด
every time. I mean, this is something we haven't experienced everywhere.
ว่า ไอ้สิ่งที่เป็นทุนของเราที่มีมากมายก็ไม่ได้แปลว่า
So the first time when we came here and people were so friendly, people, so we just enjoy it.
ทุกอย่างนั้น จะเหมาะสมในการ เอามาทำเป็น ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
So we love
มันต้องมี คุณสมบัติสอง
every moment, every day in this country.
ข้อเอ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งมีความเป็นไทยแท้
I've always wanted to come to Thailand.
อา
It's a very beautiful country.
นะคะมีความเป็นไทย
ค่ะ
Um, blessed with the sun.
แท้
<laughs> It's pretty cold in England right now.
อย่างเช่น
And I saw that Thailand had opened, and I thought I've got a bit of time to spare, so why not?
ถ้าเราบอกว่าเนี่ย นะ หมูกระทะ เนี่ย เป็นหนึ่งในทุนทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ของเราไม่ใช่มัน
อืม
I've been there before and I like
เกาหลี
อาใช่
it.
เกาหลีชัด
And it's also
มันไม่ใช่ไทย
one of the first countries that
แท้
ๆค่ะ
were open to tourism in a proper way.
สอง มันมีศักยภาพที่จะสร้างความนิยมได้ในระดับนานาชาติ
ค่ะ
คือถ้าไทยเราปลื้มกันเองเนี่ยไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่พอลิซ่าไปกินลูกชิ้นยืนกินเอาลูกชิ้นจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาแล้วลิซ่าไปกินเอ่ออะไรล่ะโรตีสายไหมโรตีสายไหมจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเฮ้ยอาหารเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่แต่ไม่ใช่ทุกอาหาร
อืม
ไม่ใช่ทุกอาหารเรามีอาหารเป็นพันเป็นหมื่นจานแต่เราขึ้นอันดับโลกอยู่เพียงประมาณสักสิบยี่สิบเอง
ค่ะ อา ต้มยำกุ้ง อะไรพวกเนี้ยนะอาจารย์ มัสมั่น อะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ่อต้มยำกุ้งผัดไทยส้มตำ
อาผัดไทย อา
เอ่อแกงมัสมั่นแกงเขียวหวานต้มข่าไก่ทับทิมกรอบข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่ เห็นไอ้นู่นนี่ไอ้นี่ซอฟต์พาวเวอร์ไอ้นี่ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แล้วคุณมอง asset คุณมอง capital มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยที่คุณไม่คำนึงถึงสองข้อ
อืม
ไม่ใช่ไทยแท้อย่าหยิบขึ้นมา
ค่ะ
และถ้าเป็นไทยแท้แต่มองดูแล้วไม่น่าจะเป็นที่นิยมระดับสากลถ้าจะชอบก็ชอบเฉพาะคนไทยเราด้วยกันเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมจะนำไปเป็น
อืม
เนื้อหาของยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
อย่างเช่นผ้าขาวม้าเนี่ย
ค่ะ
ไปเดินเอาผ้าขาวม้าพันคอเอาผ้าขาวม้าตัดสูทเดินในฝรั่งเศสเป็นไงขายได้กี่ผืนหมื่นผืนแสนผืนล้านผืน
แถมแอบเขินแทนด้วยสิคะอาจารย์ ดูแปลก
นั่นไง
ๆ อะ อืม
แต่อย่างต้มยำกุ้งเนี่ยเราขายไปกี่หมื่นกี่แสนถ้วยแล้ว
อืม
ผัดไทยเราเราผัดไปกี่หมื่นกี่แสนจานแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส้มตำเนี่ยมันไปทั่วโลกแล้ว
อืม
นวดไทยเนี่ยมันไปทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
มวยไทยมันไปทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีศักยภาพในการที่จะเป็นที่นิยมระดับนานาชาติถึงจะใช้เป็น
อืม อื ม
ทุนหรือเป็น asset เป็นสินทรัพย์ที่จะเข้ามาเป็นเนื้อหาสาระของการดำเนินยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
อืม มันไม่ใช่อะไรก็ได้นะอาจารย์ ไม่ อย่างตอนกางเกง่ช้างดิฉันจำได้เลย
ใช
ก็จะมีกางเกง อ่า จังหวัดต่าง ๆ แมว ทุเรียน กางเกงอะไรเยอะแยะไปหมด ม เอ่อ อะไรนะ ไดโนเสาร์ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกกางเกงจะประสบความสำเร็จอย่างที่ อย่างที่เราคุยกันจริง ๆ อะค่ะอาจารย์ แต่เห็นอาจารย์ยกตัวอย่างอันหนึ่งน่าสนใจ ตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World นะคะ อาจารย์บอกนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะอาจารย์ เขาถ่ายทำในประเทศไทยด้วย
อ่ะก็
อืม
ก็นี่คือหนังเนี่ยหนังเป็นยุทธศาสตร์
อืม
การทำหนังเป็นยุทธศาสตร์
ค่ะ
เพื่อนำเสนออะไร นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของเราที่มันปรากฏเป็นฉากของ Jurassic World
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งนี่มันเป็นมาตั้งนานแล้ว
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเรามีอะไร เรามีเกาะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เกาะเจมส์บอนด์
ค่ะ
เพราะหนังเจมส์บอนด์มาถ่ายที่เรา
ค่ะ
คนก็อยากจะมาถ้ำรอดอยากจะมา
อืม
อะไรเขาตะปูอยากจะมาอะไรต่างๆนะนะเพราะเขาเห็น
อืม นี่เอามาหยาอาจารย์ The Beach เนาะ ตอนนั้น
ใช่
อืม
หรืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยหนังไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีหนังไทยเรื่องรักนะ
อืม
ซึ่งสมมติถ้าเกิดหนังเรื่องนี้แปลภาษานู่นภาษานี้เราไปฉายเชื่อเถอะคนเห็นปายก็อยากมาเที่ยวปาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนั้นก็กลายเป็นยุทธศาสตร์
อื
หรือเหมือนอย่างละครเรื่องบุพเพสันนิวาส
ม ค่ะ
เป็นไงล่ะ ฉายไปหลายที่หลายประเทศ พี่ไปเที่ยวเกาหลีเอพี่แต่งชุดไทยอย่างที่เอเคยเห็นล่ะใส่โจงกระเบนใส่เสื้อไทย
ค่ะ อา ใช่ อันนั้น ส งดงามมาก
พี่เดินในตลาดที่เกาหลี คนเกาหลีเรียกพี่
ค่ะ
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
อ๋อ อ๋อ จ้ะ <chuckles> ขอถ่ายรูปด้วยแน่นอนใช่ไหมคะ?
ก็แสดงว่าเขาเคยเห็นเขาเคยดูแล้วเขาชอบู
อ๋อเขาได้ด ค่ะ
เกาหลีนี่แหละตัวอย่างที่ดีในการใช้หนัง
อืม
ซีรีส์ของเขาเป็นยุทธศาสตร์ในการเผยแพร่
ค่ะ
นะครับเกาหลีไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไม่ว่าต่างๆแล้วดูแดจังกึม
อา ใช่ อยากทานอาหารเกาหลี
มันทำให้เราชอบ
ใช่
เราชอบกินอาหารเกาหลี
ค่ะ
เราเห็นนะครับการทำศัลยกรรมของดาราเกาหลี
อืม
ทำให้ตลาดศัลยกรรมเกาหลีเติบโต
ค่ะ
เพราะเราเห็นว่า นางเอกเกาหลีพระเอกเกาหลีหล่อสวยกันทั้งนั้นจนเรามีความเชื่อว่าศัลยกรรมเกาหลีเนี่ยมัน work
อืม
เราเห็นฉากในซีรีส์เกาหลีเราก็อยากจะไป
ค่ะ
เราอยากจะไปดูครัวแดจังกึมเราอยากจะไปดูสถานที่ถ่ายทำ
ค่ะ
Winter Love Song หรืออะไรก็ว่าไป นี่คือเกาหลีเขาทำอย่างนั้น
ค่ะ
และเอรู้ไหมว่าคนที่มีซอฟต์พาวเวอร์ ประสบความสำเร็จมีพลังสูงสุดคือประเทศอะไร
อืม ไม่ใช่เกาหลีเหรอคะอาจารย์ ประเทศอะไร อ๋อประเทศไทย
ไม่ใช่เกาหลีอยู่เกาหลีอยู่ที่สิบห้านู่น
ประเทศไทยเราไหม อ๋อ เหรอคะ?
ประเทศไทยอยู่ที่สามสิบกว่านู่น
ประเทศอะไรคะอาจารย์
สหรัฐอเมริกาเขาใช้หนังฮอลลีวูดไง
อ๋อ อ๋อใช่ เออ Hollywood ดิฉันก็ลืมไปเลยอาจารย์ จริง
เราใส่กางเกงยีนตามเขาเรากินโค้กตามเขาเรากินแฮมเบอร์เกอร์ตามเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เราใส่เสื้อทีเชิ้ตตามเขา
เล่นกีฬาก็ตามเขาด้วย อืม
มันก็มาจากหนังฮอลลีวูดเขานั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหม
ค่ะ
และประเทศอันดับต้นๆอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเช่น ทางด้านของจีนเขาก็มีเยอะแยะ ในการที่ก็จะทำให้คนรู้จักเขา
อืม
ชอบเขา
ค่ะ
แล้วก็อยากจะไปเยือนเขา อยากจะไปซื้อ
ญี่ปุ่นนี่เห็นได้
อยากจะไปใช้บริการของเราเนี่ยยังอยู่อันดับที่ สามสิบกว่าเอง
อื ม ทั้ง ๆ ที่เรามีแอสเซต
ซึ่งมัน
ที่ดีมาก ๆ นะอาจารย์
อ่าเอพูดก่อนที่พี่จะพูด
อืม ค่ะ
เอางี้นะเอ ถ้าในแง่ของความแข็งแกร่งวัฒนธรรม เราเป็นที่หนึ่งของเอเชียค่ะ
ค่ะ
ที่สองของเอเชียคืออินเดีย
อืม
จีนญี่ปุ่นก็เป็นรองเราในแง่วัฒนธรรม
ค่ะ
แต่พอในแง่ของพลังซอฟต์พาวเวอร์ เราแพ้ประเทศที่วัฒนธรรมแพ้เราหมดเลย
อืม
เกาหลีวัฒนธรรมแข็งแรงแข็งแกร่งแพ้เราแต่เกาหลีอยู่อันดับที่สิบห้าเราอยู่อันดับที่สามสิบกว่า
ค่ะ ค่ะ
จีนมีวัฒนธรรมแพ้เรา
ค่ะ
แต่ซอฟต์พาวเวอร์ชนะเรา
อืม
เอ๊ะว่าเพราะอะไรก็เพราะเราไม่เข้าใจซอฟต์พาวเวอร์เราไม่เข้าใจคำว่ายุทธศาสตร์
อืม
คือเราไม่ได้ใช้ยุทธศาสตร์ในการจะขาย
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เป็น capital หรือเป็น asset ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ อา อาจารย์ที่รัฐบาลทำ ๆ กันอยู่เนี่ย เพิ่งมีงานสปง Splash คุณทักษิณจะผลักดันไปอะไรนะ โอท็อป ไปไทยเวิร์ก อะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ยคะอาจารย์
โอท็อปไม่ได้เป็นทุนของซอฟต์พาวเวอร์ทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นบางอย่าง
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เขาพูดเนี่ยเขาก็คือกำลังทำงานเรื่อง โอท็อป ค่ะ
อืม
One Family One Soft Power มันคือ One Family One โอท็อป มากกว่า
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอ พี่ขอสรุปอย่างนี้นะคะตราบใดที่เรายังมองสิ่งของซึ่งเป็น
ค่ะอาจารย์
Capital หรือเป็น Asset เป็นทุนหรือเป็นสินทรัพย์ในการจะเป็นเนื้อหาสาระของการทำยุทธศาสตร์
อืม
Soft Power แล้วเราทำ Soft Power โฉงชางกันอยู่อย่างนี้
ค่ะ
เราไม่มีวันจะมี Soft Power ที่แข็งแกร่งแม้ว่าเราจะมีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งเป็นอันดับที่หนึ่งของเอเชียก็ตามเพราะฉะนั้นอย่านำทางประชาชนไปผิดๆด้วยการให้ประชาชนมองว่าสิ่งนั้นคือซอฟต์พาวเวอร์สิ่งนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่พูดสมัยสิ่งนั้นคือสินทรัพย์เพื่อซอฟต์พาวเวอร์สิ่งนั้นคือทุนเพื่อซอฟต์พาวเวอร์
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ส่วนซอฟต์พาวเวอร์ยุทธศาสตร์จะประกอบด้วยการทำอะไรบ้างที่ทำให้สิ่งซึ่งเป็นทุนซอฟต์พาวเวอร์เป็นสินทรัพย์ซอฟต์พาวเวอร์เป็นที่รู้จักเป็นที่รักและเป็นที่คนอยากจะมามีพฤติกรรมตามที่เราต้องการแค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ อาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ อาจารย์ได้มุมมองแล้วก็เข้าใจคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ มากขึ้น เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใครพูดถึง ซอฟต์พาวเวอร์ เราก็จะเข้าใจว่ามันก็คือยุทธศาสตร์ที่ไปจัดการกับ asset ต่างๆ ทุนต่างๆ ดีๆ ที่เรามีนั่นเองนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑานะคะ นักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสารนะคะ วันนี้ก็ได้คุยกันเพื่อความกระจ่างที่มากขึ้นของคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ นั่นเองค่ะ หมดเวลาสำหรับช่วงนี้นะคะ วันนี้ดิฉันศลินาภู่เอี่ยมทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ และ พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เราทั้งหมดลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ